ไปยบกวางพอลุงจีบเมีย ลุงนุ้ยอันแกสักอกสิบว่าเลยนะถึงกับตีว่าคนยิ่งแต่แกจีบมัน แม่ไม้ ต้องแกจีบแกขางซ้ายแกหยดคำว่านนะ ก็ขางซ้ายกันตลอด24 ชั่วโมงเปือนโตก็ไม่ได้ก็วิบเขานู่นนี่นั่นเขาแรงว่าเด็ก14จีบกันตลอดพี่ทำไรอ่ะพี่ไม่ต้องว่างในข้างซ้ายกับน้องก่อน60เลือกกับ50ว่าตนว่าตึงหนุ่ยตามลุง คนยิงแม่ไม้แต่ต้นจีมันกี่ปีแล้วจังหวะที่ว่าตึงว่าแล้วเป็นเปลือจังหวะเป็นไม้พวกตายหลายปี ตึงหนูว่าแล้วต้นจีบนานแล้วมา สัก6 เดือนได้แล้วลูกจัด มันไอ้ แรงๆกันว่าเนี้ยนะตึงหนูว่าเนี้ยตัดปัดนี้ตาลุง หนุ่ยเล่ตาตาว่าสมมุติว่าตาเติ้นไม่แคบนะเติ้นอาจจะซีแมงเจ๋งตึงแล้วย่อดอกไม่รอดเติ้นปฏิตา เติ้นโตไปเลย เติ้นบอกว่าน้องๆ พี่อันมีความฝันอยากให้น้องช่วยทำให้เป็นจริงนักทีตึงอันนี้แกตามทำไอ้ร้อยอะว่านะลุง ตึงอะมือว่าปฏิตา ตึงก็โตไปเลยตึงบอกว่าเนี่ยพี่มีความฝันว่า ก่อนที่ปีที่ซีเมงเจ๋งตึงอันก็เชิญคนดีมา ยันแก๊ส ยันกันเซ็ตตาผีไม่ดีไม่เด็ด น้องเจ้าคนดีทิ้งได้เลยว่าไม่ต้องเสียเวลาคบไม่ต้องเสียเวลาคุยให้คนเดินมาเราไม่จะใจเต้าว่าต้น จีบกันไปแบบนี้มาได้ไหมลุงอะนัวย่อดอกไม่รอดก็ทนไม่ได้เมียอันต้นปนี้เลยตั้งแกหัวต้นว่าหนามากนี่คิดว่าผ่านเต็มหน้ามันเลยกับน้องเอิมตั้งน้องเอิมว่าเนี่ยลุงชายวิธีนี่ตา เมื่อตันกินแล้วเป็นไม้มาสิบว่าปีมันต้องมีมั่งเลยแต่ว่า ไอ้ว่าเดือดแจ๊กๆว่าอาจจักเสียอะไรแบบนี้มันต้องมีมั่ง จัดเสียเวลาจีเปรตหรือตั้งอกเดือนเหรอ นี่ก็น่ารุนน้องเอิมนี่จีบใจกี่วันถ้าว่าต้นเฉยกัน ไอ้ก็ยังแก๊สนั่นแหละ <laughs> โอ้ยเราเรื่องตาป้านก็ได้กบโตถ้าไม่ป้านก็คือไปได้ลาวไอ้เด้อ คือว่าตดรอบ ไอ้ตดลองครับตดลองครับก่อน ตึงลุงว่าเอาปัญหาเด้อตึงน้องเอิมว่าเอาปัญหาแหละตึงว่าได้เมียตาวันกับวิจารน้องเอิมตึงว่าไอ้ไรวะวิจาเอิญไม่ดีไอ้วิจาแลกเอิญแลกได้หนูว่า แต่แรกคนนี้แต่ก็เชิญคนดีมายันแก๊ส แล้วก็ได้นี่เมียไอ้ตึงว่าชื่ออะไรตีตายจ้ากันแล้วเรากันว่ารอรักษาปีหน้าว่าไอ้ก็เชิญคนดีมาไอ้ มาเป็นประธานในปีที่จุดโถกจุดเตียนหน้ายิบ <laughs> เอาปะเนี้ย เออ ควักนะต้นไม่ต้อง คนแก่ๆ บอกเขาจีบกันตึงจัด ไอ้ยะ แรงว่าเด็ก 14 ต้นว่า เหมือนเรานี่อย่างแรงหยาบมั่งไง หนูพี่คะ พี่คะ น้องกินข้าวยัง นู่นนี่นั่น หายจัด พอเรากว้างเลยจัด เอียน หาย ร้อยแหละ <laughs> ยอดลุง ถ้าว่าใครมา ลุงคนไหนเดี๋ยวว่า ไอ้อยู่ข้างๆ น้องเหิมรับรองได้ <laughs> ศูนย์คน